สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงโม Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับชาวราศีเมษเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่เพื่อดูเรื่องราวชีวิตประจำวันในช่วงเดือนกรกฎาคม 2565 กันค่ะ ว่าชีวิตในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ที่สำคัญก็ขอให้ฟังการชมกันเพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตกันนะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ติดตามกันด้วยนะคะเรามาดูในด้านของการงานกันก่อนนะสำหรับคนที่เป็นพนักงานบริษัททั่วไป หรือมีรายได้ประจำนะ ในช่วงนี้คุณจะรู้สึกเบื่อเซ็งกับการทำงานค่ะ สถานการณ์การทำงานในช่วงนี้ดูไม่มีชีวิตชีวา ไม่มีไฟหรือว่าแรงบันดาลใจให้กับการทำงาน เป็นสภาวะที่ดูจะติดอยู่กับความคิดค่ะของตัวเองมากไปจนฟุ้งซ่าน และในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคนรอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนในองค์กรหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะอาจจะดูไม่ค่อยเปิดเผยหรือว่าจริงใจกับเราเท่าไหร่ จึงทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกที่แท้จริงออกมาให้ใครได้รับรู้ ซึ่งตรงนี้อาจารย์ก็อยากให้ระวังนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการทำงาน มันจะส่งผลให้การทำงานเนี่ยเกิดความเสียหายและมีโอกาสที่ล้มเหลวได้ ดังนั้นเนี่ยการทำงานในช่วงนี้อาจารย์บอกเลยว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษเนี่ยต้องมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น แล้วก็ต้องมีแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับการทำงานมากๆ อย่าท้อค่ะ ถ้าเหนื่อยก็พักนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ความจริงใจให้กับทุกคนที่เข้ามานะคะ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการพูดคุย หากการทำงานเนี่ยมีปัญหาที่ติดขัด หรือมีความไม่ชัดเจนเนี่ยคุณก็ต้องรีบหันหน้าพูดคุยนะคะ กับคนรอบตัวกับเจ้านาย กับเพื่อนร่วมงาน กับเพื่อนร่วมทีมนะคะ เพื่อคุยเนื้อหาการทำงานเนี่ยให้มันชัดเจนที่จะมีความเข้าใจตรงกันนะคะ เท่านี้การทำงานในช่วงนี้เนี่ยก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดี โอกาสที่การทำงานเนี่ยจะเกิดความล้มเหลวหรือเสียหายก็จะไม่มีนะคะส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้จะคอยมองหาลู่ทางเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยมีความก้าวหน้าไปสู่ตลาดต่างประเทศ ที่ลูกค้าเนี่ยจะสามารถมองเห็นและเข้าถึงได้มากขึ้นแม้จะอยู่ไกลนะคะ สถานการณ์การทำธุรกิจช่วงนี้เนี่ยจะดำเนินไปได้ด้วยดีอย่างเฉิดฉายค่ะ เรียกว่ามีความโดดเด่นนะ เป็นที่สนใจแล้วก็มีความพึงพอใจในกลุ่มลูกค้ามากเลยทีเดียว เรียกว่าปังปุริเย่เลยก็ว่าได้นะจ๊ะ แต่ก็อยากเตือนนะคะให้ระวังว่าธุรกิจเนี่ยมีโอกาสจะเกิดปัญหาให้เสียหายขาดทุนได้จากการทำธุรกิจแบบเดิมๆเพราะว่ามองว่ามันปลอดภัยจนไม่เปิดรับสิ่งใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาปรับปรุงพัฒนาธุรกิจเนี่ยให้มันทันสมัยที่จะสอดคล้องเข้ากันกับสถานการณ์เศรษฐกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยอาจารย์แนะนำว่าการทำธุรกิจเนี่ยเป็นช่วงที่จะต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็ลูกน้องในเรื่องของทักษะด้านต่างๆอยู่เสมอจะได้ไม่กลัวค่ะเมื่อต้องเจอกับปัญหาและสามารถที่จะตั้งรับแก้ไขสถานการณ์ได้ทันและเพื่อการทำธุรกิจที่ดีอย่างมีประสิทธิภาพก็อย่าเครียดจนเกินไปให้กับการทำธุรกิจนะคะก็จะเป็นแผนการรับมือในการทำธุรกิจนะคะที่จะทำให้ธุรกิจในช่วงนี้เนี่ยดำเนินไปได้อย่างราบรื่นสำเร็จลุล่วงได้อย่างที่คุณตั้งใจไว้ได้นะคะต่อมาเรามาดูในด้านของการเงินกันบ้างค่ะจะมีปัญหาการเงินเข้ามาให้ชาวราศีเมษต้องเครียดในเรื่องของภาระหนี้สินแล้วก็ภาระครอบครัวเข้ามาทำให้การเงินน่ะติดขัดไม่มีความคล่องตัวที่ดีที่จะใช้จ่ายได้อย่างเต็มที่จึงเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษเนี่ยต้องควบคุมการใช้จ่ายให้ดีไม่จำเป็นนะคะอย่าสร้างหนี้สินเข้ามาเพิ่มให้เป็นภาระอีกใช้จ่ายให้น้อยแล้วเก็บให้มากคิดไตร่ตรองให้ดีทุกๆครั้งก่อนที่จะใช้จ่ายออกไปอยู่เสมอๆพยายามมองที่เหตุผลแล้วก็ความจำเป็นนะคะเท่านี้การเงินเนี่ยที่แย่ๆก็จะดีขึ้นโอกาสที่การเงินจะเกิดปัญหาก็จะไม่มีเข้ามาค่ะส่วนในด้านของโชคลาภการเสี่ยงดวงก็เป็นช่วงที่จะมีโชคลาภเข้ามาให้ได้ลุ้นรับทรัพย์นะคะจากความฝันหรือจากคนรักคนใกล้ชิดนะคะก็ลองไปดูเอานะจ๊ะที่สำคัญอย่าลืมทำบุญทำกุศลนะเพื่อเป็นการเสริมบุญบารมีวาสนาให้กับตัวเองแต่ก็ให้ทำเท่ากำลังที่ตัวเองมีนะจ๊ะ ต่อมาเรามาดูในด้านของความรักกันบ้างนะคะเริ่มจากคนโสดกันก่อนเลยนะถึงที่ผ่านมาความรักจะไม่ดีแต่ก็ยังอยากที่จะมีใครสักคนเข้ามาอยู่เคียงข้างเพราะความรู้สึกคุณในช่วงนี้เนี่ยนิ่งพอที่จะทำใจยอมรับได้แล้วถึงแม้จะต้องเจอกับความเจ็บปวดอีกครั้งก็ตามแต่ในช่วงนี้เท่าที่ดูนะคะก็ยังไม่มีใครที่จะเข้ามาขายขนมจีบให้กับชาวราศีเมษอาจารย์แนะนำว่าการแสดงออกที่ดูสดใสร่าเริงมีชีวิตชีวาแล้วก็ enjoy กับทุกคนที่เข้ามานะคะหรือว่าคนรอบตัวจะทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์มีออร่ามากขึ้นที่จะทำให้มีคนเข้ามาเนี่ยขายขนมจีบกับคุณนะจ๊ะและการเลือกอยู่กับความรักที่จะทำให้คุณเนี่ยมีอิสระในการใช้ชีวิตให้เกียรติกันยอมรับกันและเข้าใจกันก็จะทำให้คุณเนี่ยเจอความรักที่ดีได้ในช่วงนี้นะคะส่วนคนมีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วสถานการณ์ความรักเนี่ยจะมีความอึดอัดเข้ามาจากการเฝ้ารอคอยอยู่นิ่งๆกับอะไรบางเรื่องอย่างไร้จุดหมายแนะนำว่าคุณต้องไม่ปล่อยตัวเองให้จมดิ่งติดอยู่กับปัญหาติดอยู่กับความรู้สึกส่วนลึกภายในจิตใจ อยู่อย่างนั้นนะ และอย่าคาดหวังว่าอะไรมันจะดีขึ้นโดยที่ไม่ทำอะไรเลยนอกจากรอ แต่หากคุณเนี่ยพยายามขวนขวายที่จะทำอะไรสักอย่างให้มันชัดเจนอย่างเด็ดขาดด้วยความจริงจัง เพื่อให้คนรักเนี่ยรู้สึกเชื่อมั่นในตัวคุณ สถานการณ์ความรักที่มันแย่ๆก็จะดีขึ้น หรือความอึดอัดที่มีเนี่ยก็จะหายไปมีอิสระในความรักกันมากขึ้นนะคะในด้านของสุขภาพกันบ้างค่ะ ให้ระวังในเรื่องของความเครียดทางสภาวะของอารมณ์จิตใจ จึงเป็นเดือนที่อยากให้ประคับประคองในเรื่องของอารมณ์และจิตใจให้ดีนะคะ อย่างสมดุล ทำจิตใจให้สดใสร่าเริงมีชีวิตชีวาอยู่เสมอ ถ้าช่วงไหนรู้สึกเฉาๆหรือห่อเหี่ยวเนี่ย ก็ลองมองหากิจกรรมทำดูนะ เช่นออกไปฟิตเนสเล่นโยคะเต้นแอโรบิก อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่คุณชอบหรือทำแล้วเนี่ยมันมีความสุข โอกาสที่จะเจ็บป่วยในช่วงนี้ก็จะไม่มีค่ะ สุขภาพเราก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะ
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามชมกันมาตลอด ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้มาตรวจเช็คดวงชะตากันในทุกๆเดือนกับอาจารย์มดค่ะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการวางแผนชีวิตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ